หนึ่งอำเภอหนึ่งลานสร้างสรรค์
สวัสดีค่ะช่องตะวันรัศมี LifeStyles by สุรินทร์
อำเภอเมืองสุรินทร์จังหวัดสุรินทร์ในวันนี้
เรามาทุกคนทุกท่านนะคะก็ยังอยู่ในงาน
โครงการนี้จัดขึ้นโดยความร่วมมือของสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสุรินทร์สภาวัฒนธรรมอำเภอเมืองสุรินทร์
เปิดงานโครงการ หนึ่งลานอำเภอ หนึ่ง
อำเภอเมืองสุรินทร์โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเมืองสุรินทร์หน่วยงานภาครัฐ
งานสร้างสรรค์ ของอำเภอเมืองสุรินทร์ ขณะนี้ก็ท่านนายอำเภอเมืองสุรินทร์
สถานศึกษา และภาคีเครือข่ายทางวัฒนธรรม
ท่านรองรัฐจงอุตสา
ที่มุ่งหวังให้ลานสร้างสรรค์แห่งนี้เป็นพื้นที่ของการอนุรักษ์สร้างสรรค์และส่งต่อพลังซอฟต์พาวเวอร์
กำลัง อ่าน โครงการ
ของไทยผ่านการมีส่วนร่วมอย่างแท้จริงของชุมชน
ทุกๆโครงการให้กับทุกคนทุกท่านได้รับชมกันเดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศกันได้เลยนะคะก่อนที่จะ
และเยาวชนในพื้นที่ กิจกรรมในครั้งนี้สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาล
เปิดงานนะคะ
และแนวทางของกระทรวงวัฒนธรรม
เปิดงานวันนี้
ในการส่งเสริมพื้นที่สร้างสรรค์
ประธานเปิดงานก็คือท่าน
ด้านศิลปะวัฒนธรรม ศาสนา
รอง
ที่ไม่เพียงแต่จะอนุรักษ์มรดกวัฒนธรรมภูมิปัญญาท้องถิ่น
ผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ท่านประภาสศรีจันเวียงนะคะมาเป็นประธาน
แต่ยังสร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจ เพิ่มโอกาสในการเรียนรู้
เปิดงานในวันนี้นะคะ
และสร้างอาชีพให้กับประชาชนทุกกลุ่มวัย
เดี๋ยวเรามาชมบรรยากาศ
รวมถึงสอดคล้องกับนโยบายของกระทรวงมหาดไทย
ในงานกันเลยนะคะเชิญเลยค่ะ
ที่ให้ความสำคัญกับการเพิ่มรายได้ให้ประชาชน ส่งเสริมเศรษฐกิจฐานราก และท่องเที่ยววิถีชุมชน วัตถุประสงค์สำคัญของโครงการนี้ได้แก่ ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของชุมชน ในการพัฒนาพื้นที่ทางวัฒนธรรม สร้างความภาคภูมิใจให้แก่เด็ก เยาวชน และประชาชนในการเป็นเจ้าของพื้นที่ทางวัฒนธรรม สืบสานและต่อยอดองค์ความรู้ดั้งเดิมผ่านกิจกรรมที่หลากหลายและสร้างสรรค์ สนับสนุนอาชีพและเพิ่มรายได้ให้กับคนในพื้นที่ชุมชน พัฒนาพื้นที่เรียนรู้ทางวัฒนธรรมที่ตอบโจทย์ และเหมาะสมกับกลุ่มเป้าหมายในแต่ละช่วงวัย โครงการหนึ่งอำเภอหนึ่งลานสร้างสรรค์อำเภอเมืองสุรินทร์กำหนดจัดขึ้นทั้งหมด 3 ครั้งระหว่างเดือนมิถุนายนถึงเดือนสิงหาคม 2568 โดยครั้งนี้ถือเป็นการเปิดเวทีครั้งแรกของปีงบประมาณ 2568 ซึ่งได้รับความร่วมมืออย่างดียิ่งจากหน่วยงานและศิลปินในพื้นที่ และได้รับเกียรติจากผู้เข้าร่วมกิจกรรมจากหลากหลายอำเภอในจังหวัดสุรินทร์ ภายในงานวันนี้มีกิจกรรมที่น่าสนใจและสร้างแรงบันดาลใจอาทิ นิทรรศการผลงานศิลปะและศิลปะประยุกต์จากกลุ่มศิลป์สรินทรกลุ่มศิลป์สุระ และกลุ่มอาร์ตแอตธนีตานีอำเภอปราสาท เวิร์กช็อปศิลปะจากอาจารย์จิรายุทธชาวนา ร้านกรอบไม้แกลเลอรี่แอดสุรินทร์และเยาวชนจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์กิจกรรม DIY งานสร้างสรรค์เช่นสร้อยสุขใจโดยดรคนึงนิดจับใจเหมาะ งาน paint สิ่งของเครื่องใช้โดยแฮนด์เมดบ้านทุ่ง การสาธิตอาหารพื้นถิ่นหากินยากโดยปราชญ์ชาวบ้านอำเภอเมืองสุรินทร์ การจำหน่ายผลิตภัณฑ์จากตลาดประชารัฐของชุมชนในพื้นที่ รวมถึงการแสดงศิลปวัฒนธรรมที่หลากหลายอาทิ การแสดงโขนเด็กโดยเด็กชายพิพัฒน์ชาวนา การแสดงศิลปวัฒนธรรมพื้นบ้านจากโรงเรียนรามวิทยาราชมังคลาภิเษก การแสดงเต้นประกอบเพลงจากโรงเรียนสุรวิทยาคาร และการแสดงดนตรีโดยกลุ่มเยาวชนเดอะคิง กิจกรรมในวันนี้ถือเป็นจุดเริ่มต้นของการพัฒนาลานสร้างสรรค์ให้เป็นศูนย์กลางของการเรียนรู้ ศูนย์กลางวัฒนธรรม และศูนย์กลางเศรษฐกิจสร้างสรรค์ของชุมชน ที่จะขยายผลสู่ความยั่งยืนในอนาคตผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่ากิจกรรมในวันนี้จะเป็นต้นแบบของความร่วมมือระหว่างภาครัฐ เอกชน สถานศึกษา ผู้นำชุมชนและประชาชน ในการพัฒนาพื้นที่วัฒนธรรมที่เข้าถึงได้จริง สร้างประโยชน์ให้กับทุกกลุ่มวัยและสามารถจัดกิจกรรมเช่นนี้ได้อย่างต่อเนื่องในอนาคต ในโอกาสนี้เพื่อเป็นขวัญกำลังใจแก่ผู้ดำเนินงาน และผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกท่านผมขอเรียนเชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์กรุณาให้เกียรติมอบเกียรติบัตรแก่ผู้เข้าร่วมกิจกรรมและกล่าวเปิดโครงการ1อำเภอ1ลานสร้างสรรค์อำเภอเมืองสุรินทร์จังหวัดสุรินทร์ณบัดนี้ขอกราบขอบคุณครับ
เสียงปรบมือดังๆให้กับท่านนายอำเภอเมืองสุรินทร์ครับท่านรองรัฐจงบุตรศักดิ์ครับต้องขอกราบขอบพระคุณท่านมากครับที่ท่านกรุณาให้เกียรติกล่าวต้อนรับสำหรับท่านประธานแล้วก็ท่านหัวหน้าส่วนราชการรวมถึงท่าลำครับท่านประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอเมืองสุรินทร์ด้วยครับ โอเคนะครับขออนุญาตช่างภาพนะครับ สักครู่นะครับ แล้วพิธีกรบางบอกด้วยนะฮะแต่พิธีกรเป็นคนไทยไม่ใช่บางนะครับ ขอบคุณมากครับโอกาสนี้ครับขออนุญาตเข้าสู่การมอบเสียงปรบมือแสดงความยินดีแล้วก็ให้กำลังใจกับน้องๆด้วยนะครับ ขอบคุณมากนะครับ
จ้าน้องนับตั้งสวัสดีค่ะ
เดี๋ยวน้อง
งานอยู่ในจังหวัดเอง
โอเคครับผมเข้าทางด้านซ้ายมือท่านประธานแล้วก็ขออนุญาตอ้อมหลังท่านประธานก็ได้นะครับแล้วก็ลงมาทางนะครับผมเรานำกิจกรรมสีสันแห่งกาลเวลามาร่วมกิจกรรมในวันนี้ครับ
ทักทายเด้อทักทาย
ท่านต่อไปครับเรียนเชิญนางสาวอิสราพรพรหมภูวันนะครับนำกิจกรรมนิทรรศการงานศิลป์สุระมาร่วมในกิจกรรมในวันนี้ครับ ยืนก็ได้นะครับยืนได้ไหมลูกโอเคนั่งก็ได้ครับ
ท่านมอบประกาศนียบัตร
จริงๆอยู่ข้างล่างก็ได้นะลูกถ้าเยอะมากนะครับเรามีพื้นที่ด้านล่างได้ เวทีของเรา รับอย่างรับได้อยู่นะครับขอบคุณมากครับโอเคครับ เดี๋ยวลงได้เลยนะฮะลำดับต่อไปเรียนเชิญนางสกลสุภาบัวภาครับนิทรรศการงานภาพถ่ายงานศิลปะครับต่อไปเรียนเชิญนายพีทดลบัวงาม นะครับ น้องจากวิทยาลัยเทคนิคสุรินทร์ นะครับ น้องมีความรู้ความสามารถหลากหลาย
ก็เป็นงาน
อย่าให้น้องรั่วก็ตามนะ น้องเรา
หนึ่ง
ขอบคุณมากครับโอเคครับขออนุญาตเรียนเชิญลำดับต่อไปครับนางสาวกรประภาสายกลิ่น
งานสร้างสรรค์นะคะก็ มอบประกาศนียบัตรนะคะ
นะครับผม กิจกรรมงานเพ้นบนสิ่งของเครื่องใช้ นะครับ ขอบคุณมากครับลำดับต่อไปเรียนเชิญนะครับท่านผู้อำนวยการ จักรพงษ์เจริญพรนะครับผู้อำนวยการโรงเรียนรามวิทยารัชมังคลาภิเษกนะครับ พร้อมด้วย นะครับท่านรองผู้อำนวยการแล้วก็ท่านคุณครูตุรงครับเรียนเชิญเลยครับ
มองกล้องนะครับหนึ่งสองสามครับ
ขอบคุณมากครับลำดับต่อไปครับเรียนเชิญนางอารยาเรืองสุขครับเวิร์กช็อปสิ่งประดิษฐ์จากเศษผ้านะครับเรียนเชิญครับ
ให้เราแล้วเหรอ นี้เลยค่ะ
ขอบคุณมากครับลำดับต่อไปเรียนเชิญนางสุริพรสายวารีรัตน์ นะครับโครงการจักสานหวาย นะครับ ขออนุญาต ท่านรองผู้อำนวยการโรงเรียนรามวิทยารัชมังคลาภิเษกนะฮะ ลำดับต่อไปครับเรียนเชิญนางสาวสุชวดีสมพงศ์ครับ ในกิจกรรมโชว์งานศิลปะและวาดภาพ
ได้โอเคแค่นี้แหละ
ลำดับต่อไปครับเรียนเชิญนางสาวกนิกาได้ไซ ครับ เดี๋ยวอ้อมทางด้านหลังท่านประธานเลยครับลูก
ใช้ตังค์ตัวเองได้ไหม
ลำดับต่อไปครับเรียนเชิญนายอภิสิทธิ์เชิดสุขครับกิจกรรมด้านศิลปะนะฮะ เรียนเชิญเลยครับ แสดงความยินดีด้วยครับลำดับต่อไปครับขออนุญาตเรียนเชิญนางณัฐภา วัชระจรัสพงศ์ครับสารแสงสำเนียงกันตรึมนะครับคุณครูครับแล้วก็เรียนเชิญน้องๆนักเรียนด้วยครับ ยืนในลูกครับโอเค เอาละ สวยงามครับขอบคุณมากครับลำดับต่อไปเรียนเชิญนางสาวสวลักษณ์ แสงเพชรครับผม วันนี้นำการแสดง cover dance มาแสดงให้ทุกท่านได้รับชมด้วยครับ โค้ดหน่อยลูก โค้ดสวยๆขอบคุณมากครับ โอเคครับขอบคุณมากครับลำดับต่อไปครับเรียนเชิญนางสาวเจนจีราสมทิพย์ครับ วันนี้ในธีมสุระซอฟต์พาวเวอร์นะฮะ ข้างล่างเลยก็ได้ลูกครับยืนเลย โอเคครับ พี่บินขออนุญาตดูขออนุญาตดูพี่บินที่โอเคครับ สวยงามครับยิ้มได้นะลูก ยิ้มแบบละหะละหายไปเลยลูก น่ารักที่สุดครับขอบคุณมากครับ นะฮะผมจาก คุณครูเจนจิราสมทิพย์ครับลำดับต่อไปเชิญ ขอบคุณมากครับ ลำดับต่อไปครับ ขอบพระคุณมากครับ ขอบคุณมากครับลำดับต่อไปครับเรียนเชิญนะ ขอบคุณมากครับขออนุญาตเรียนเชิญลำดับต่อไปครับท่านผู้ใหญ่ชนทิชาสมานโสครับกลุ่มสาธิตขนมโบราณบ้านเทนมี นะครับต้องขอบคุณทางสำนักงานพัฒนา ชุมชนอำเภอเมืองสุรินทร์ ท่านพัฒนาการอำเภอเมืองสุรินทร์ครับ ท่านเพลเชอร์นะฮะผม และท่านสุดท้ายครับขอไปครับ ยังเหลืออีก2ท่านนะครับเรียนเชิญนางสาวโสภิตนภาประทุมแก้วครับดอกไม้ ขวด ลวดกำมะหยี่นะครับขอไปครับดอกไม้ลวดกำมะหยี่ เรียนเชิญครับ และท่านสุดท้ายครับเรียนเชิญดร.คนึงนิดจับใจเหมาะนะครับผมท่านอาจารย์ดร.ครับ ในกิจกรรมสร้อยสุขใจนะครับ
สวัสดีทุกคนนะคะสวัสดีทุกคนเลยนะคะ
โอกาสนี้ครับท่านจากสิรินธรขออนุญาตบันทึกภาพ 1ภาพนะครับกับท่านประธานด้านล่างครับสักครู่ครับ โอเคครับ ในกิจกรรมของเราครับ เรียบร้อยขอบพระคุณมากครับโอกาสนี้ครับเรียนเชิญท่านประธานในพิธีครับท่านประภาสศรีจันเวียงรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ได้กรุณาให้เกียรติกล่าวเปิดกิจกรรมแล้วก็เปิดงาน1 อำเภอ1 ลานสร้างสรรค์
ขอบคุณนะ คะที่มาเป็นกำลังใจพี่ตะวันนะคะก็เป็นงานเปิดงาน เป็นงานหนึ่งอำเภอหนึ่งงานสร้างสรรค์นะคะ
นะครับตามลำดับต่อไปครับขออนุญาตเรียนเชิญครับ
ท่านรองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดท่าน นายอำเภอเมืองสุรินทร์ครับท่านวัฒนธรรมจังหวัดท่านหัวหน้าส่วนราชการทุกส่วนเลยนะครับวันนี้มาเยอะเลยท่านประธานสภาวัฒนธรรมอำเภอเมืองสุรินทร์ท่านผู้บริหารสถานศึกษา คณะคุณครู คณะกลุ่มผู้ร่วมกิจกรรมทุกท่านแล้วก็น้องๆเยาวชนที่รักครับท่านชำนาญชื่นตาผู้ว่าการจังหวัดสุรินทร์ได้มอบหมายให้กับผมมาเป็นประธานเปิดโครงการ1อำเภอ1ลานสร้างสรรค์นะครับของอำเภอเมืองสุรินทร์นะครับซึ่งเราจัดกิจกรรม ครั้งก่อนที่สังขะนะครับแล้วก็ครั้งนี้ก็มาที่อำเภอเมืองสุรินทร์โดยเป้าหมายก็คืออยากขยายพื้นที่ไปให้มากที่สุดเพราะแต่ละพื้นที่แต่ละอำเภอก็จะมีของดีอยู่มากมาย อันดับแรกก่อนวันนี้บรรยากาศเป็นใจครับบรรยากาศเป็นใจเหมือนเราไป MOU กับเทวดาไว้ว่าวันนี้บรรยากาศจะต้องเต็มร้อยนะวันนี้ก็เต็มร้อยจริงๆ ครึ้มเย็นๆแล้วก็ไม่มีฝนเลยนะครับบรรยากาศดีมากๆทำให้พวกเราร่วมกิจกรรมได้อย่างมีความสุขมากๆนะครับ กิจกรรม1อำเภอ1ลานวัฒนธรรม1ลานสร้างสรรค์เป็นกิจกรรมที่ดีมากๆอ่ะดีมากๆวันนี้เราได้เห็น ทุกเพศทุกวัยได้มาร่วมกันสร้างสรรค์อยู่ที่นี่ผมนึกคำฝรั่งคำหนึ่งที่เขาพูดแล้วก็จำติดตลอดก็คือว่า no culture no nation คือไม่มีวัฒนธรรมไม่มีชาติหมายถึงว่าพวกเราจะต้องดำรงสิ่งที่เรามีอยู่ให้ประจักษ์แล้วก็ให้ยาวนานมากที่สุดนี่คือวันนี้เราได้ประจักษ์แล้วว่าเราได้นำสิ่งต่างๆที่เรามีอยู่ได้มานำเสนอแม้เป็นมุมเล็กๆเป็นงานเล็กๆมุมหนึ่งของที่ว่าการอำเภอเมืองมุมหนึ่งของจังหวัดสุรินทร์แต่ผมเชื่อว่ามันจะยิ่งใหญ่ต่อไปในอนาคตสิ่งเล็กสิ่งต่างๆที่ยิ่งใหญ่ก็จะเกิดจากสิ่งเล็กๆนี่แหละบางเรื่องก็นั่งคุยกันสองคนนั่งทานข้าวด้วยกันนั่งทานกาแฟด้วยกันก็เกิดงานที่ยิ่งใหญ่ไประดับประเทศระดับโลกได้แต่สิ่งที่สำคัญที่เห็นวันนี้นอกจาก ครูบาอาจารย์นอกจากทาง ผู้หลักผู้ใหญ่ที่ได้มาถ่ายทอดงานศิลป์แล้วยังเห็นเด็กๆเยาวชนได้มาถ่ายทอดงานศิลปะแขนงต่างๆที่ตัวเองมีตัวเองถนัดผมเวลาไปคุยกับเด็กๆจะพูดตลอดว่าพระเจ้าสร้างให้เรามาไม่เหมือนกันสิ่งที่เป็นพรสวรรค์ไม่เหมือนกันแน่ๆจะยกตัวอย่างบัวขาวบัญชาเมฆตลอด เขาจะบอกว่า เขานั้น ไม่ได้เรียนเก่ง เขียนชื่อ สมบัติบัญชาเมฆก็ยังเขียนลายมือไม่สวยเขียนไม่ชัด วันก่อนไปขึ้นบ้านใหม่เขาเล่าให้เราฟังว่า คุณครูประจำชั้นอาจจะไม่ให้จบแต่อาจารย์ใหญ่บอกว่าให้น้องมาจบเถอะให้มันเขียนชื่อได้ก็พอ พอเขียนชื่อได้แล้วเดี๋ยวมันจะได้ทำมาหากินณวันนี้ผม รู้สึกอยากขอบคุณอาจารย์ใหญ่เพราะว่าลายเซ็นของผมเซ็นแต่ละครั้งนี้คือ10 ล้านล่าสุดนี่เซ็นชกกับ ปาเกียว เซ็นโดยไม่ได้ชกเลยนะครับได้18 ล้านแล้ว ได้18 ล้านแล้วลายเซ็นของเขาเซ็นเดียวเนี่ยสมบัติบัญชาเมฆเฉยๆเนี่ยแล้วก็ไม่ได้ชกเพราะออแกไนไม่พร้อมน่าเห็นไหมเขาบอกว่าผมอยากขอบคุณอาจารย์ใหญ่ที่บอกว่าให้ขอให้ลายเซ็นเท่านั้นลายเซ็นเซ็นชื่อได้เอาไม่ใช่ชื่อเขียนชื่อตัวเองได้ก็เอาละเพราะฉะนั้นสิ่งที่พระเจ้าให้มาไม่เหมือนกันถามว่าปวีณาทองสุขนักชกเหรียญทอง ยกน้ำหนักของสีของสุรินทร์เราเนี่ยสองสมัยในโอลิมปิกเนี่ยก็ มีความเชี่ยวชาญเรื่องนั้นอาจารย์วีรธรรมได้ไปคุยกับท่านท่านก็บอกว่าท่านชอบวาดรูปแล้วอยู่หลังห้องคุณครู สอนศิลปะบอกไอ้คุณครูไม่ใช่คุณครูสอนคณิตศาสตร์บอกว่า ไปบอกคุณพ่อซึ่งเป็นอาจารย์ใหญ่บอกว่าเดี๋ยวให้เด็กชาย วีรธรรมตั้งใจเรียนหน่อยวิชาคณิตศาสตร์คุณพ่อบอกว่าไม่เป็นไร เดี๋ยวเขาไม่สนใจคณิตศาสตร์แต่เขาสนใจงานศิลปะวาดรูปเดี๋ยวจะส่งเขาไปเรียนเพาะช่าง ถ้างั้นเราก็จะไม่มีอาจารย์วีรธรรมตระกูลเงินไทยที่คนทั่วโลกรู้จักเพราะฉะนั้นพระเจ้าสร้างมาไม่เหมือนกันเมื่อกี้เห็นน้องๆที่ จะมาแสดงโชว์เนี่ยลิซ่าอยู่ข้างบ้านเราก็มาจากโครงการ To Be Number One เขาก็ไต่เต้าขึ้นมาจนกลายมาเป็นศิลปินเบอร์หนึ่งของโลกเพราะฉะนั้นทุกอย่างเกิดขึ้นได้ถ้าเรามีความมุ่งมั่นตั้งใจอยากให้กำลังใจกับงานศิลปะทุกแขนงที่จะเกิดขึ้นนะครับคนสุรินทร์เป็นคนเก่งคนสุรินทร์เป็นคนมุ่งมั่นตั้งใจทำอะไรก็สำเร็จและทำอะไรก็ไม่ใช่แค่ระดับประเทศไประดับโลกได้เพราะฉะนั้นอยากให้กำลังใจลูกๆเยาวชนนะครับที่จะเดินต่อไปที่จะสืบสานประเพณีวัฒนธรรมและก็ศิลปะที่งดงามของสุรินทร์ของประเทศไทยของเราให้ไปสู่ทั่วโลกได้รู้จักนะครับขอบคุณทางท่านวัฒนธรรมจังหวัดที่ได้ เป็นต้นคิดในเรื่องของไอเดียดีๆในการจัดกิจกรรมหนึ่งอำเภอหนึ่งลานสร้างสรรค์ขอบคุณท่านในอำเภอเมืองสุรินทร์นะครับท่านรองรัฐจงสาที่เป็นเจ้าภาพในการพื้นที่ให้พวกเราได้มาร่วมนำเสนอนะครับในวันนี้แล้วก็ขอบคุณทางผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านทั้งท่านอาจารย์ฉัตรเอกด้วยนะครับท่านหัวหน้าส่วนราชการทุกส่วนเลยที่ยืนอยู่บนเวทีแล้วก็อยู่ข้างล่างด้วยขอบคุณผู้ประสานงานทุกภาคส่วนขอบคุณท่านผู้บริหารสถานศึกษาคุณครูอาจารย์ที่นำเด็กๆมาร่วมสร้างสรรค์เราคงจะได้จัดกิจกรรมครั้งที่2ที่3ที่4ไปเรื่อยๆเพื่อให้ความแข็งแรงมากยิ่งขึ้นกับการสร้างสรรค์งานของพวกเรานะครับวันนี้ได้เวลาอันเหมาะสมแล้วก็ขอเปิดงานหนึ่งอำเภอหนึ่งลานสร้างสรรค์อำเภอเมืองสุรินทร์ณบัดนี้ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
เสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งให้กับท่านประภาสศรีจันเวียงท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ครับท่านประธานในพิธีครับโอกาสนี้ขออนุญาตเรียนเชิญท่านประธานและท่านผู้มีเกียรติด้านบนสักครู่ครับผมอยากให้มีภาพความเขาเรียกว่าเป็นภาพแห่งพลังนะครับขออนุญาตเรียนเชิญผู้เข้าร่วมกิจกรรมทุกท่านครับร่วมบันทึกภาพกับท่านประธานแล้วก็ท่านผู้มีเกียรติทางท่านหัวหน้าส่วนราชการนะครับด้านล่างของจังหวัดสุรินทร์ครับ ขออนุญาตเรียนเชิญพี่ๆจากสุนทราภิรมย์ด้วยครับนะฮะพี่ๆจากสุนทราภิรมย์จ๋านะครับขออนุญาตเรียนเชิญพี่ๆร่วมบันทึกภาพกับ พวกเราด้วยครับอาจารย์เต้ยจ๋านะฮะเรียนเชิญอาจารย์เต้ยด้วยครับนะครับเรียนเชิญครับ ครับ อาจารย์เต้ยด้านบนก็ได้นะฮะ โอเคครับ ภาพแรกขออนุญาตยิ้ม
มองกล้องนะครับ
ครับ
ค้างไว้นะครับ
ภาพสามขออนุญาต mini heart ได้ไหมฮะ ภาพที่สี่ขออนุญาตยกมือซ้ายแล้วทำเป็นตัว C ได้ไหมแปลว่า culture ฮะ แล้วครับผม culture แล้วก็จิ้มแก้มหน่อยครับ ภาพที่5ขออนุญาตเฮ่หน่อยได้ไหมฮะขออนุญาตเราทำเป็นวิดีโอครับขออนุญาตนะครับเดี๋ยวผมจะนับ3 4นับถอยหลัง3วินาทีแล้วก็เฮ่ดังๆนะครับ3 2 1เฮ่ โอเคครับขอบพระคุณมากครับขอบพระคุณสำหรับ